ไงฮะ นี่ครับ นะเป็นรายงานจาก World Population Review นะครับคุณภาพระบบการศึกษาทั่วโลก เป็นไงฟังแล้วเป็นไง นะยิ้มหวานเลยไหมฟังแล้ว นะเนี่ยการศึกษาเรามันมันเป็นอย่างเงี้ย แล้วเราจะทำไงนะฮะมันแย่เลยนะพี่น้องก็ถึงบอกว่าคนเราเนี่ย นะในประเทศไทยเนี่ย นะมีมิจฉาชีพเยอะ โดนหลอกง่ายเพราะระบบการศึกษาก็มีส่วน แล้วก็ไม่เจริญทำมาหากินก็ลำบาก เพราะระบบการศึกษา ฟังแล้วเป็นไงนี่รายงานการศึกษาเนี่ยนี่จากต่างประเทศนะพี่เดไม่ได้พูดเองเนี่ย เนี่ยนะครับฟังแล้วเป็นไงครับ นะ ระบบการศึกษาเราแย่ เรียนภาษาอังกฤษตั้งแต่อนุบาลนะจบปริญญาตรีไปจบปริญญาเอกยังพูดภาษาอังกฤษไม่ได้เลยได้แต่เพียงว่า yes no okay cigarette yes no okay cigarette yes yes no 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 yes yes เออเออเอออาอะไรต่างไปนะครับฟังแล้วไงเพลินไหมล่ะ นะครับเนี่ยฝากไปรัฐมนตรีศึกษาแต่ถ้าเป็นไปได้อยากให้นายกแพทองธารยุบกระทรวงศึกษาทิ้ง เหมือนกับประธานาธิบดีทรัมป์เขายุบหมดนะ อันไหนที่ดูแล้วแม่งไม่มีประโยชน์ก็ยุบทิ้งประธานาธิบดีทรัมป์นี่แม่งสั่งยุบทิ้งหมดอะไรไม่เป็นประโยชน์นะสร้างแต่รายจ่ายทุจริตคดโกงทำแม่งสั่งยุบเกลี้ยงข้าราชการเช้าชามเย็นชามร้อยคนแม่งกันไล่ออกไปสักห้าสิบคน เมืองไทยมันน่าจะเป็นอย่างนี้ข้าราชการในประเทศไทยเนี่ยก็เยอะแยะเหลือเกินรัฐบาลไม่รู้จะเลี้ยงไว้ทำไมผมว่านะข้าราชการพวกเนี้ยลดสักครึ่งหนึ่ง หน่วยงานไหนไม่มีความจำเป็นก็ยกให้เอกชนก็ทำพวกคุกตารางต่างๆเนี้ย นะครับเนี่ยกรมการขนส่งสำนักงานบังคับคดีสำนักงานที่ดินอะไรเนี้ยผมว่าให้เอกชนไปทำตรวจสภาพรถอะไรต่างๆนะครับ เอาเฉพาะที่จำเป็นที่เกี่ยวกับความมั่นคงเช่นตำรวจทหารนะก็พอแล้ว นอกนั้นก็ยกไปฮะ นะครับยกยกให้เอกชนก็ทำดีกว่า นะครับ พี่น้องเห็นด้วยไหมครับราชการเยอะแยะมากมายวันๆเนี่ยเก็บภาษีมาก็ต้องไปจ่ายเงินเดือนข้าราชการ นะครับลูกจ้างเต็มไปหมดเดินกันยั้วเยี้ยเลยครับ นะแต่ก็ไม่ชอบทำงานกันบางคนบางท่าน นะครับเช้าชามเย็นสองชามบ่ายสามก็ทาทาปากแล้วบ่ายสี่ก็ ทาหน้าทาปากกันหมดแล้วเตรียมตัวกลับ นะครับนะ นะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ฝากนะครับรัฐบาลแพทองธารช่วยยุบกระทรวง อันไหนที่ดูแล้วแม่งไม่มีประโยชน์ยุบยุบทิ้งไปนะ หน่วยงานไหนประประชาชนถามว่ามีไว้ทำไม ไม่เคยทำงานเลย นะครับเอ่อนะเยอะแยะมากมายนะครับพี่น้องครับ อาจารย์เดก็เล่าให้ฟังช่วยกันแสดงพยานหลักฐานอ่ะช่วยกัน ช่วยกันแสดงความคิดเห็นนะครับอืมนะครับ เอ่อ อืมมีอะไรบ้างครับมีอะไรที่น่าสนใจนะครับ อืม นะครับ อืมมีอะไรบ้างนะครับเอาเรื่องที่มันใกล้ตัว เออ อืม นะครับ อ๋อ อืม นะครับมี อะไรที่น่าสนใจนะครับ มีใครคดีความอะไร จะถามมันก็ถามนะ เอ่อครับ มีอะไร บ้างนะครับเดี๋ยวผมดูนะครับดูคำถง คำถามอะไรของใครมา อืม นะครับ เอ่อใครมีปัญหาเรื่องคดีความข้อกฎหมายก็ถามกันมานะครับนะนะครับด้วยความยินดีนะฮะ อืม จ้างเอกชนไปทำแทนรัฐบาลหน่วยงาน จะไม่ได้กินกันอ๋ออะไรที่โกงๆก็ไล่มันออกไปเถอะเสียงบประมาณเห็นด้วยครับอ่าครับอืม อืมแล้วก็ปัญหาราคาสินค้ายังไม่ได้รับการแก้ไข นะครับอืมอืมนะครับแต่ขอบคุณกันมากนะครับ อ่าพนักงานสอบสวนอะไรเนี่ย ช่วยเหลืออ่าคนเมาที่ขับรถตัดหน้าเราผิดไหมผิดนะครับ ถ้าพนักงานสอบสวนหรือใครก็แล้วแต่คนใดคนหนึ่งถ้าสมมุติไปไปช่วยเหลือจากผิดเป็นถูกจากถูกเป็นผิดมันก็ มันใช้ไม่ได้หรอกครับ นะครับนะทำอย่างนั้นก็หนึ่งห้าเจ็ดก็ติดคุกนะ หลายที่ไปเซ็นชื่อเสร็จแล้วก็ไม่เคยทำงาน นอนอยู่บ้านเซ็นชื่อเสร็จกลับบ้านเซ็นชื่อเซ็นกลับบ้านเขาบอกนะแล้วนะครับข้าราชการบางคนนะ มีเส้นมีสายรู้จักนายก็ไม่ต้องไม่ต้องทำงานราชการไปทำงานส่วนตัวได้ผลประโยชน์ก็แบ่งนายด้วยเขาบอกนะครับอ่านะครับนะเข้าใจนะฮะมีอะไรบ้างที่น่าสนใจนะครับ เออนะฮะก็ในวันพรุ่งนี้กับวันอังคารวันจันทร์วันอังคารเนี่ยนะครับ นะครับก็จะมีการอภิปรายนายกพี่น้องประชาชนก็ช่วยกัน นะติดตามนะครับ ติดตามดูนะครับเพราะว่าการอภิปรายนายกนี่สำคัญ เพราะว่าเป็นเรื่องของประเทศชาติ สำคัญมาก นายกถ้าผ่านไปไม่ได้ก็จบแล้วจะดูซิว่าจะมีสติปัญญาไหม เวลาเขาถามปัญหาตัวเองต้องตอบเนี่ยตัวตัวเองจะต้องโทรศัพท์ไปถามพ่อไหมพ่อว่าไงคะ ฝ่ายค้านเขาด่าหนูแบบนี้เขาว่าหนูกล่าวหาหนูคุณพ่อว่าไงคะ นะครับอันนี้อาจต้องตอบเองอะไรเองนะ นายกแพทองธารต้องทำเองนะครับต้องแสดงภาวะผู้นำ ต้องนั่งฟังการอภิปรายนะครับไม่ใช่นั่งสักแป๊บหนึ่งก็เดินลุกหนีไม่ได้นะ นะครับนะแล้วฝ่ายฝ่ายรัฐบาลก็อย่าประท้วงเยอะ เขาจะมองว่าอะไรเนี่ยเป็นองครักษ์ เป็นไข่ในหินเป็นอะไรต่างๆนะครับเพราะนั้นก็ฝาก ฝากด้วย นะครับอย่าไปประท้วงอะไรเยอะ อ่าประท้วงเยอะเขาจะมองว่าอะไร นะนายกนี่ ไม่มีภาวะผู้นำไม่มีสติปัญญาที่จะตอบปัญหานะครับเพราะนั้นเนี่ยเขาจะถามเรื่องของตัวเองตัวเองก็ต้องตอบนะครับเข้าใจนะ เด็กไม่ถึงสิบห้า มานอนกับเราที่บ้านเรามีความผิดไหมมีสิครับไม่ได้เลยนะครับเด็กอายุน้อยมานอนกับเราไม่ได้นะอืมอ่าที่สำนักงานมาสแกนนิ้วแล้วก็กลับบ้านครับอืมนะครับ มีคน อะไรเนี่ย มีคนชนรถอ่ารถเก๋งผมแล้วหนีแจ้งตำรวจแล้ว ลงบันทึกแต่บอกให้เราไปสืบหาเองห้วยยอดจังหวัดตรังโรงพักห้วยยอดจังหวัดตรังเลยนี่ชาวบ้านเขาด่ามานะผู้การจังหวัดตรังว่าไงครับ มีคนชนรถรถรถเก๋งผมแล้วหนีแจ้งตำรวจแล้วลงบันทึกประจำวันบอกให้ไปสืบหาเอง มีตำรวจไว้ทำไมสภ.ห้วยยอดจังหวัดตรังผู้การไปดูซิ ประชาชนเขาด่ามาเนี่ย นะครับอ่า นะครับอ่าเขาว่าอัดนะ อ่า นะครับอ่านะครับทำไมคนไม่เป็นถึงอ่านะครับอะไรเนี่ย การศึกษาแย่กว่าลาวอืมนะครับอืม อยากอ่า อยากให้ประชาชนโง่จะได้ปกครองง่ายๆหรือเปล่านี่บางคนก็ถามนะ อ่านะครับอ่าเลยไม่อยากพัฒนาคนให้ให้คนไทยโง่ๆนะครับอ่านะครับนะครับ นะครับนะมีอะไรบ้างครับ นะนะครับ บางคนบอกเกลียดตำรวจอย่าไปเกลียดนะครับเกลียดเป็นคนๆไปนะ นะครับอ่า F เอฟ บี ไอ จะมาทำคดีแตงโมกี่โมงเพอร์เจอร์อย่าไปสนใจนะไม่มีแล้ว เอฟ บี ไอ จะมาทำอะไรในประเทศไทย ตำรวจจีนมาเมืองไทยคนไทยยังด่าเลยไม่มีแล้วครับ เอฟ บี ไอ จะมาสืบสวนอะไรในประเทศไทย นะเขาไม่มีอำนาจ นะครับอย่าไปเพอร์เจอร์อะไร ฉี่สีม่วง นะครับอ๋อ เอาภาพเอาพ่อกลับบ้านเอาลูกไปแทน เอ่อ ทุกเอ่อนะครับมีอะไรถามมาได้นะครับ อืมถามได้เลยครับ นะก็พิมพ์มาก็ได้ inbox ก็ได้โทรศัพท์ก็ได้นะครับพร้อมให้ความรู้ให้ข้อกฎหมายเมื่อได้ข้อกฎหมายแล้วท่านก็ไปปรึกษาทนายความใกล้บ้านท่าน นะครับนำมาได้รายการเราให้ความรู้ทางกฎหมาย ก็ถือว่าเป็นรายการที่มีคนดูมากรายการหนึ่งเข้ามาแล้วก็ช่วยประชาสัมพันธ์นะช่วยไปบอกญาติพี่น้องเพื่อนฝูงนะครับ ใครที่เป็น เอฟ ซี พี่เดย์ไปบอกเพื่อนฝูงบอกเนี่ยถ้าคุณอยากรู้กฎหมายทุกเรื่องอ่ะ คุณไม่รู้จะถามใครเดี๋ยวคุณมาถามพี่เดย์ได้ทุกวัน นะช่วงเช้าช่วงเย็นอะไรต่างๆนะครับเนี่ยมาดูเสร็จแล้วก็โทรไปบอกญาติพี่น้องไปคนละสิบสาย นะเออมีปัญหาข้อกฎหมายไหมอ่าที่ดินข้างบ้านทะเลาะกันเขาลุกล้ำที่ นะครับต้องทำยังไงนะครับถ้ามีกรณีลุกล้ำที่เนี่ยคำนี้ปรึกษาเยอะเลย ลุกล้ำที่เนี่ยครับสิ่งแรกที่เราควรทำเนี่ยครับ นะครับเราถ่ายรูปถ่ายอะไรเรียบร้อยก่อนแล้วก็ไปดูหาหลักเขต นะหลักเขตเสาหินอยู่ตรงไหนยังไงต่างๆนะแล้วก็ถ่ายรูปไว้ นะครับนะเข้าใจไหมครับนะแล้วก็เอาไม้ปัก หลังจากนั้นเนี่ยไปสำนักงานที่ดิน นะครับนี่คือขั้นตอนในในกรณี มีกรณีพิพาท ข้างเคียงนะครับไป สำนักงานที่ดินให้เขาทำการรังวัด นะครับพอรังวัดเรียบร้อยแล้วมันจะพบเลยว่า แนวเขตที่ดินเราอยู่ตรงไหน หลังจากนั้นเนี่ยพอพบว่ามีการลุกล้ำ เขาจะให้มีการ เจรจาถ้าเจรจาได้ก็จบเจรจาไม่ได้ก็ไปจ้างทนายใกล้บ้านก็ฟ้องศาล นะครับว่าเขาบุกรุกทั้งทางแพ่งทางอาญา ไปนี่คือขั้นตอนที่ถูกต้องหาทำให้เสียทรัพย์ นะครับเข้าใจนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ฝากไว้มีหลายคนครับ พอมีปัญหาข้างเคียงแล้วเนี่ยก็โดนคดีทำให้เสียทรัพย์บุกรุกลักทรัพย์เยอะแยะนี่จังหวัดจันทบุรีที่เป็นข่าวใหญ่ผมส่งทนายกุ้งไปช่วยเนี่ย นะครับเพราะนั้นต้องระวัง เวลามีปัญหาข้างเคียงเนี่ยถ่ายรูปถ่ายอะไรก่อนหาหา เสาหินก่อนหลักเขตก่อนเข้าใจนะหลังจากนั้นปักไว้ ปักไว้นะครับอย่าไปบุกรุกอย่าไปบุกเข้าไปในที่เขา เราไม่มีสิทธิ์เดินเข้าไปในที่เขานะครับถ้าเข้าไปก็จะกลายเป็นคดีบุกรุกก็ติดคุกติดตาราง เข้าใจนะ ฟังแล้วเป็นไงได้ประโยชน์ไหม นะครับนี่คือบริการแก้ปัญหาที่ดินข้างเคียง ส่วนเรื่อง นะ มรดก แนะนำทุกวันนะครับ ใครมีทรัพย์มรดกก็ทำพินัยกรรมไว้จ้างทนายใกล้บ้านทำพินัยกรรมเขียนพินัยกรรมขึ้นมา พอเขียนเสร็จ ก็ไปที่อำเภอหรือเขตเทศไปอำเภอหรือเขตให้เขาทำเป็นพินัยกรรมฝ่ายเมือง นะครับเก็บไว้จะได้มีปัญหาเรื่องลายเซ็นปลอมพินัยกรรมหาย พอตายปุ๊บ นะทะเบียนบ้านเราอยู่ที่นั่นน่ะ เขาก็จะมีอะไรเขาเรียกอะไรพอเราไปแจ้งการตายเขาจะแจ้งทายาทเลยว่าอ้าวคนนี้มีพินัยกรรมก็มารับพินัยกรรมไปไปขึ้นศาลมันง่าย แล้วเวลาที่จะทำพินัยกรรมต้องไปพบหมอว่าเรามีสติสัมปชัญญะไม่ได้บ้า นะไม่ได้บ้านะครับก็มีใบรับรองแพทย์ก็แนบไว้ นี่คือการทำพินัยกรรมเพราะนั้นใครมีทรัพย์สินเนี่ยกลัวตายไปแล้ว ลูกเมียจะมานั่งทะเลาะกัน ทายาทมาฆ่ามาแกงกันเหมือนที่เป็นข่าวแต่ไปฟ้องร้องกันเนี่ยนะพี่น้องติดคุกติดตารางคดียักยอกนามสกุลดังเห็นไหม นะสี่สิบสี่ล้านห้าสิบสี่ล้านอะไรเนี่ย นะตระกูลเจ้าของตลงตลาดเนี่ยฟ้องกันไปฟ้องกันมานะพ่อแม่ตายไปตั้งเป็นสิบปีแล้วยังฟ้องร้องกันไม่เลิกเสียค่าทนงทนายมากมายเพราะนั้นก่อนตายก็ไป จ้างทนายความใกล้บ้านท่านทำพินัยกรรม นะจ้างทนายความก็ทำพินัยกรรมทำพินัยกรรมระบุเลยใครจะได้อะไรไง นะครับพินัยกรรมก็ทำไว้ นะกำหนดการเผื่อตายว่าอนาคตถ้าเกิดกูถึงแก่ความตายจะยกให้ใครบ้าง ผ่านไปสมมุติว่าเดือนสองเดือนไอ้คนไอ้ทายาทนี่เนรคุณ ก็ไปทำพินัยกรรมฉบับใหม่ยกเลิกฉบับเดิมก็ได้ครับ นะครับทำได้พินัยกรรมทำได้ทุกวัน พินัยกรรมฉบับหลังที่สุดก็จะมีผลบังคับถ้าไปขัดแย้งกับ พินัยกรรมฉบับแรกแต่ถ้าไม่ขัดไม่แย้งก็ไม่เป็นไร นะครับนะเมื่อสองสามวันนี้ผมก็ทำพินัยกรรมให้กับ ลูกความประจำของสำนักงานไปแล้ว คนนี้เขามีเมียหลายคน มีเมียสี่ห้าคนมีลูกโอ้โหเยอะเลย ลูกหกเจ็ดคน นะครับเพราะฉะนั้นเวลาทำพินัยกรรมก็มีทำพินัยกรรมให้ลูกเมียคนที่หนึ่งลูกเมียคนที่สองที่สามที่สี่ที่ห้าก็อาจจะแยกกันคนละฉบับก็ได้หรืออะไรก็ได้ นะครับเขามีทรัพย์สินเยอะ นะครับเหมือนกับอีลอนมัสก์เมื่อเช้าดูข่าวอีลอนมัสก์แกมีลูกเยอะมีเมียเยอะ นะครับนะไอคนล่าสุดเนี่ยแกก็อยากมีลูกแต่แกไม่ค่อยได้สนใจลูกไม่ได้สนใจเมียเห็นนะแกให้เดือนละล้านกว่านะเมื่อเช้าดูข่าวอีลอนมัสก์ นะครับนะแล้วก็ผู้หญิงคนนั้นก็ไม่รู้มีปัญหาแกอะไรแกก็จะลดเงินแกให้ใช้เดือนละล้านกว่าบาทอีลอนมัสก์นะเมียก็เยอะลูกเยอะแกชอบมีลูกเยอะแต่บางทีแกก็ไม่ได้สนใจลูกเมียเท่าไหร่ นะครับลูกบางเมียก็สี่ห้าคนอันนั้นเขาเรียกมหาเศรษฐีระดับโลก นะครับเพราะคนที่มีเมียเยอะๆเนี่ยก็ควรทำพินัยกรรมไว้ เวลาตายไปจะได้รู้ว่าเอาเมียหลวงได้เท่าไหร่เมียน้อยเท่าไหร่ลูกเมียหลวงลูกเมียน้อยจะได้ไม่ต้องฆ่าแกงกัน จ้างทนายความใกล้บ้านท่านทรัพย์สินมีรถมีบ้านมีที่ดินกี่แปลงเงินกี่บัญชีอะไรต่างจัดสรรกันให้เรียบร้อย นะแยกกันคนละฉบับเลยยิ่งดีเลยจะได้ง่าย ไม่ต้องทะเลาะกันเนี่ยคนละฉบับเลยเอาเมียหลวงไปฉบับเมียน้อยฉบับหนึ่งนะจ้างทนายความใกล้บ้านทำเสร็จแล้วก็เอาไปไว้ที่อำเภอเขาเก็บไปให้เราเสร็จ นะครับถึงเวลาไม่ต้องมีปัญหาพินัยกรรมปลอมอะไรต่างเขามีนายอำเภอมีปลัดเป็นพยานมันง่ายไม่ต้องไปสืบเยอะ แต่ถ้ามาทำพินัยกรรมกันเองปุ๊บเนี่ยถึงเวลากับพินัยพินัยกรรมหายก็มี นะเออหาไม่เจอบ้าง ต้องมาสู้กันเรื่องพินัยกรรมปลอมบ้างอะไรต่างอันเนี้ยมันมันมีปัญหาเยอะ นะครับเป็นไงให้ความรู้ได้ประโยชน์ไหมครับนะครับในกันนะก็เรื่องพินัยกรรมนอกนั้นก็เป็นเรื่องคดีผัวเมีย ทุกวันเนี้ยที่ฟ้องฟ้องกันเนี่ยอย่างเมื่อวานนี้มีคดีนึงผมเล่าให้ฟัง นะครับนะก็ ฟ้องร้องกันเกี่ยวกับเรื่องอำนาจปกครองบุตรเพราะผัวเมียสมัยนี้ไม่ชอบจดทะเบียนสมรสเพราะนั้นลูกก็จะเป็น อ่าเป็นลูกของผู้หญิง คือแม่แม่เป็นมารดาโดยชอบด้วยกฎหมายพ่อไม่มีสิทธิ์ นะนะครับนะพ่อจะมาเยี่ยมบุตรเยี่ยมอะไรก็ไม่ได้เพราะไม่มีอำนาจเลยดังนั้นถ้าพ่ออยากจะมาเยี่ยมลูกเยี่ยมอะไรต่างก็ต้องไปร้องต่อศาลขอให้ศาลพิพากษาว่าเด็กคนนี้เป็นบุตร นะครับนะนะฮะซึ่งจะทำให้เด็กนั้นเป็นบุตรโดยชอบด้วยกฎหมายมีสิทธิ์รับมรดกของพ่อส่วน พ่อไม่มีสิทธิ์รับมรดก ของลูกพ่อก็ยังเป็นพ่อ เถื่อนอยู่เหมือนเดิม เข้าใจนะ นะครับแต่ทางที่ดีก็คือผัวเมียควรจดทะเบียนแต่บางคน ก็ไม่ชอบจดทะเบียน นะอาจจะมีปัญหาธุรกิจ หนี้สินอะไรต่างๆหรืออยากจะมีเมียเยอะๆก็ได้มันหลายอย่าง นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของอำนาจปกครองบุตรแย่งลูกแย่งกัน หรือบางทีผัวเมียฟ้องกันอย่ามีปัญหาเรื่อง แบบนี้ก็เยอะพี่น้องครับ นะเพราะฉะนั้นปัญหาในครอบครัวถ้ามันจบด้วยการเจรจาก็ดีก็ไม่ต้องไปจ้างทนายเสียค่าทนายแต่ถ้ามันจบไม่ได้ก็ต้องไปหาทนายใกล้บ้านท่าน แล้วก็ฟ้องร้องกัน ฟ้องร้องกันก็แบ่งอำนาจการปกครองกันไป นะผัวกี่วันเมียกี่วัน นะครับเนี่ยเรื่องอำนาจปกครองนี่เยอะแยะครับตกลงกันเสร็จปุ๊บเมียกีดกันผัวกีดกัน นะลูกอยู่กับผัวเมียจะไปเยี่ยมก็ไม่ให้เยี่ยมตบตีทะเลาะทำร้ายร่างกายกันเนี่ยที่ผมทำนี่ก็มี คือปัญหาครอบครัวเนี่ยผัวเมียเนี่ยมันเป็นเรื่องของอารมณ์เวลาหย่าจากกันแล้วเนี่ย นะเขาบอกผัวเมียเวลาเลิกกันแล้วเนี่ยเป็นอะไร เป็นเพื่อนกันไม่ได้ เป็นได้อย่างเดียวคือเป็นศัตรูกันเพราะนั้นมันจะมีความโกรธความแค้นนะน้อยน้อยคนมากนะที่เลิกกันแล้วแล้วสามารถยังอยู่ด้วยกันได้หรือกลับไปอยู่ด้วยกันใหม่อย่างเช่นคุณเสกโลโซกับคุณการเนี่ยคุณการเนี่ยเขาเป็นลูกความผมนะเมียคุณเสกโลโซเนี่ย นะเป็นลูกความประจำของผมเลยนะโอ้มีมาจ้างว่าความที่สำนักงานนี่หลายคดีมีทนายกุ้งทนายอำนวยพรรับผิดชอบคดีของน้องการฟ้องคนดังๆที่เป็นข่าวหลายคดี ห้าหกคดี อย่างคุณการกับคุณเสกสมัยก่อนเนี่ยมีปัญหาทะเลาะกัน แล้วก็เลิกลากันไปแต่สุดท้ายเขากลับมารักกันได้ต้องชื่นชมนะครับคุณเสกกับคุณการคุณเสกก็รักเมียมากนะคุณการก็รักผัวมาก นะนะครับเนี่ยสังคมมันทีมันมันเอาแน่เอานอนนี่เขายังสามารถกลับมารักกันได้ก็ดีนะฮะนะครับเพราะฉะนั้นปัญหาครอบครัวเนี่ยมันต้องจบด้วยการเจรจาไม่ใช่จบด้วยการทำร้ายกันดักยิงดักฆ่ากันดูข่าวแล้วมันสะเทือนขวัญนะฮะ ปัญหาหนี้สินระหว่างผัวเมีย นะครับนะเวลาเลิกกันก็ต้องแบ่งกันคนละครึ่งทรัพย์สินก็คนละครึ่งหนี้สินก็คนละครึ่ง ปัญหาทรัพย์สินอะไรที่เป็นสินส่วนตัว อย่างที่ผมเคยกราบเรียน เอฟ ซี ทุกคนนะฮะ นะครับกราบเรียน เอฟ ซี ว่าควรจะมีการทำบันทึกข้อตกลง ทำบันทึกข้อตกลงเลยไม่ว่าผัวเมียจดทะเบียนหรือผัวเมียแบบอยู่กันแบบไม่ได้ จดทะเบียนก็ควรทำบันทึกข้อตกลง อันไหนทรัพย์อันนี้เป็นของผัวอันนี้เป็นของเมียหนี้สินใครจะต้องผ่อนยังไงเลิกลากันแล้วจะทำยังไง ทำบันทึกได้นะครับจ้างทนายใกล้บ้านท่านทำเลยทำบันทึกมันก็สรุปเลยอันนี้มือถือเป็นของผัวมือถือเครื่องนี้เป็นของเมียรถเป็นของใครอะไรยังไงใครเป็นคนผ่อนตกลงกันถ้าเราสองคนเลิกลากันแล้วตกลงเลยว่า นะใครจะผ่อนรถใครจะผ่อนบ้าน นะที่ดินชื่อเป็นผัวเมียผ่อนถ้าวันข้างหน้าจะตกลงกันยังไงมันต้องทำบันทึกกัน ถ้าไม่ทำเนี่ยยุ่งเลยยิ่งเป็นผัวเมียไม่จดทะเบียนมาอยู่ด้วยกันวันดีคืนดีเลิกลากันแม่งยุ่งไปหมดอะนะเออบ้านชื่อเมีย แต่ผัวเป็นคนอยู่ นะครับนะอ่าเลิกลากันแล้วเมียต้องผ่อนแต่เมียไม่ได้อยู่แล้วเมียก็ถูกฟ้องผัวก็ลอยนวลเนี่ยปัญหาพวกนี้เป็นปัญหาโลกแตกเลยเพราะนั้นใครฟังรายการอาจารย์เดย์แล้วมันได้ความรู้แล้วกลับไปดูเลยครับเอ้ยเฮ้ยผัวเราเมียเรานอนข้างๆเนี่ย เฮ้ยไม่มีทะเบียนสมรสเอางี้ดีกว่าไปจ้างทนายใกล้บ้านแล้วทำบันทึกข้อตกลงระหว่างผัวเมียที่ไม่จดทะเบียนสมรสเขียนกันให้ชัดเลยว่าทรัพย์สินหนี้สินมีอะไรบ้างอะไรเป็นของมึงอะไรเป็นของกูและถ้าและใครจะเป็นคนผ่อนและเมื่อเลิกกันต้องตกลงยังไงลูกเต้าจะทำไงคือถ้ามีการทำบันทึกนะ นะครับไปจ้างทนาย สามพัน ห้าพัน ร่างสัญญา ทนายใกล้ๆบ้านท่าน นะครับร่างร่างสัญญาบันทึกมาเนี่ยพอถึงเวลาแม่งไม่ต้องมานั่งเถียงกันก็มึงกับกูก็ตกลงกันแล้วนี่ รถรถนี่รถเบนซ์เป็นของมึงรถปิกอัพเป็นของกูอ่าต่างคนต่างผ่อนไปนะอ่าบ้านนี่อ่านะเอ็งไปกู้มาแล้วกูผ่อนถึงเวลาแล้ว อ่าถ้ามึงไม่ผ่อนกูจะผ่อนเองอะไร มีข้อตกลงบางที ผัวเครดิตไม่ ดีเอาเมียไป ไปกู้ นะครับแต่ผัว อยู่เมียไม่อยู่พอเลิกกัน แล้วเนี่ยมันก็ มีข้อตกลงจะได้ไปฟ้อง ได้ว่าผิดสัญญาไม่ยอมผ่อน เพราะเดี๋ยวนี้มัน พอเลิกกันแล้วแม่ก็ไม่อยากผ่อนนะจริงไหมครับพี่น้องครับเข้า มากดไลค์กดแชร์กันนะแล้วก็ช่วยประชาสัมพันธ์นะครับว่าเพจนี้ ให้ความรู้ทางกฎหมาย ประชาสัมพันธ์โทรบอกญาติพี่น้องเพื่อนฝูงเนี่ยฟังพี่เดย์เนี่ยแกค่างวด อย่าให้มันค้างชำระ นะครับเออบางคนติดค่างวดงวดสองงวดเนี่ยไปจ่ายให้มันให้มันทันงวดเอาไปคืนคืนก็จบแล้วก็ฟ้องไม่ได้ นะครับนะเข้าใจนะฮะ อย่าไปเอารถไปขายต่อขายต่อโดนยักยอกทรัพย์ ไอ้คนรับซื้อก็รับของโจร นะครับนะเข้าใจนะนะครับไม่ต้องกลัวครับโดนฟ้องส่วนต่างมาโดนยึดรถ ก็หาทนายใกล้บ้าน สามพัน ห้าพัน ข้างๆบ้านเขียนคำให้การสู้คดีลดค่าส่วนต่างโดยทั่วไปเนี่ยฟ้องมาแสนก็เหลือ สามหมื่น นะครับศาลถ้าจะลดลงเหลือประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เขียนคำให้การสู้คดีไปว่ารถเราเนี่ยตอนนี้ยึดไปสภาพสวยงาม นะแต่เวลาขายทำไมได้ราคาถูกก็ไปหาข้อมูลในเว็บไซต์รถมือสองวันทูคามาเปรียบเทียบให้เห็นว่าเนี่ยขายถูกเกินไปไม่เป็นธรรม นะนะฟ้องมาแสนก็เหลือสามหมื่นโดยทั่วไปประมาณนี้ นะครับอันนี้ก็ฝากฝากไว้นะครับว่าเนี่ยเป็นความรู้เวลาได้รับหมายเรียกหมายศาลเนี่ยบางคนบอกไม่มีเงินจ้างทนายก็ไปจ้างทนายใกล้บ้านเขียนคำให้การ ทนายไม่ต้องไปศาลเราไปสู้คดีเองเดี๋ยวนี้มันง่าย นะครับคดีพวกนี้นะครับก็จ้างเขาเขียนทนายคดีแบบบัตรเครดิตอายุความสองปีเอ้าห้าปีเพิ่งมาฟ้องจ้างทนายสักสามพันเขียนคำให้การสู้คดีอายุความทนายก็ไม่ต้องไปศาลเราก็ไม่ต้องจ่ายเงินเพราะว่ามันขาดอายุความแล้วหรือพวกซื้อหนี้ พวกซื้อหนี้มาเห็นไหมหนี้ร้อยบาทซื้อมาห้าบาทฟ้องเราร้อยบาท ค้ากำไรเกินควรมาพอดูแล้วมันขาดอายุความเราก็อ่ะนะครับเราก็จ้างทนายสักสามพันห้าพันก็เขียนคำให้การเราไปสู้คดีเองว่าขาดอายุความก็จบแล้ว ไม่ต้องไปสืบพยานอะไร เนี่ยเรื่องเหล่านี้เป็นกฎหมายพื้นๆชาวบ้านบางทีไม่รู้อะนะครับนะเพราะว่าไปจ้างทนายขึ้นศาลคดีมันก็หลายหมื่นหลายแสนนะครับแต่ถ้าเกิดใช้วิธีการแบบที่ อาจารย์เดว่า